พยากรณ์อากาศประจำวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม วันสุดท้ายของปีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชาวบ้านตาดำๆ วันนี้วันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม เป็นวันสุดท้ายของปีนี้แล้วนะคะ สภาพอากาศของแต่ละพื้นที่เป็นยังไงบ้าง แจ้งรายงานมาที่คอมเมนต์ได้เลยนะคะ พี่น้องชาวสวนยางพารา ช่วงนี้น้ำยางไหลดีไหมคะ พี่น้องทางภาคอีสานตอนบนส่งข่าวมาว่ามีอากาศหนาวก็จริง แต่ว่าฝนไม่ตกมาหลายเดือนแล้ว ช่วงนี้ใบก็เริ่มร่วง จนน้ำยางเริ่มที่จะไม่ไหลแล้วค่ะ กลับกันพี่น้องทางภาคใต้ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่อากาศเย็น มีฝนตกอยู่สม่ำเสมอ ทำให้น้ำยางค่อนข้างที่จะไหลดีนะคะ โดยเฉพาะในช่วงเดือนมกราคมและกุมภาพันธ์นี้ จะเป็นช่วงเวลาทองของชาวสวนยางภาคใต้เลยค่ะ เริ่มที่รายงานติดตามสภาวะอากาศค่ะ ประจำวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม ณ เวลา เจ็ดนาฬิกา จากข้อมูลของกรมอุตุ ภาคเหนือมีเมฆเป็นส่วนมาก เป็นเมฆชั้นต่ำและเมฆชั้นสูง ตรวจไม่พบกลุ่มฝน ลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีเมฆเป็นส่วนมาก เป็นเมฆชั้นต่ำและเมฆชั้นสูง ตรวจไม่พบกลุ่มฝน ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลางมีเมฆบางส่วน เป็นเมฆชั้นต่ำและเมฆชั้นสูง ตรวจไม่พบกลุ่มฝน ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกมีเมฆเป็นส่วนมาก เป็นเมฆชั้นต่ำและเมฆชั้นสูง ตรวจไม่พบกลุ่มฝน ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนภาคใต้มีเมฆเต็มท้องฟ้า เป็นเมฆชั้นต่ำและเมฆฝน ตรวจพบกลุ่มฝนบริเวณจังหวัดตรัง สตูล พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส โดยฝั่งตะวันออกหรือว่าฝั่งอ่าวไทย ตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีขึ้นมา ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงไป ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว ยี่สิบถึงสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตรค่ะ ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันตกหรือว่าฝั่งอันดามัน ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรค่ะ สรุปลักษณะอากาศช่วงเช้าวันนี้ไปแล้วนะคะ ต่อไปเป็นข้อมูลพยากรณ์อากาศล่วงหน้า ระหว่างเวลา หกนาฬิกาของวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม จนถึงเวลา หกนาฬิกาของวันที่ หนึ่ง มกราคมค่ะ ในวันนี้บริเวณความกดอากาศสูง หรือว่ามวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรง ยังคงปกคลุมประเทศไทยตอนบนค่ะ ลักษณะเช่นนี้ทำให้มีอากาศเย็นถึงหนาว กับมีลมแรง อุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียส โดยภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีอากาศเย็นถึงหนาว ส่วนภาคกลางและภาคตะวันออกมีอากาศเย็นในตอนเช้า ในขณะที่คลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกยังคงปกคลุมภาคเหนือตอนบน ทำให้บริเวณดังกล่าวมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้ ขอให้ประชาชนบริเวณประเทศไทยตอนบนดูแลรักษาสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงไว้ด้วยค่ะ สำหรับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้มีกำลังแรงทำให้ภาคใต้มีฝนตกหนักบางแห่งทางตอนล่างของภาคขอให้ประชาชนบริเวณภาคใต้ตอนล่างระวังอันตรายจากฝนตกหนักและฝนที่ตกสะสมซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากส่วนชาวเรือในบริเวณอ่าวไทยและทะเลอันดามันควรเดินเรือด้วยความระมัดระวังและเรือเล็กในบริเวณอ่าวไทยควรงดออกจากฝั่งในระยะนี้ค่ะสำหรับภาคเหนือมีอากาศเย็นถึงหนาวอุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียสโดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดเชียงใหม่เชียงรายลำปางพะเยาและน่านอุณหภูมิต่ำสุด สิบห้าถึงยี่สิบ องศาอุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบเก้าถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียสยอดดอยอากาศหนาวถึงหนาวจัดอุณหภูมิต่ำสุด สี่ถึงสิบสอง องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีอากาศเย็นถึงหนาวกับมีลมแรงอุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียสอุณหภูมิต่ำสุด สิบสี่ถึงยี่สิบ องศาอุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบแปดถึงสามสิบเอ็ด องศายอดภูอากาศหนาวถึงหนาวจัดอุณหภูมิต่ำสุดอุณหภูมิต่ำสุด เจ็ดถึงสิบห้า องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงภาคกลางมีอากาศเย็นในตอนเช้ากับมีลมแรงอุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียสอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบถึงยี่สิบสาม องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงกรุงเทพและปริมณฑลมีอากาศเย็นในตอนเช้ากับมีลมแรงอุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียสอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ ภาคตะวันออกมีอากาศเย็นในตอนเช้ากับมีลมแรงอุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียสอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตรห่างฝั่งคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่กับมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดสงขลาปัตตานียะลาและนราธิวาสอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบแปดถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียสตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีขึ้นมาลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงไปลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว ยี่สิบถึงสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตรภาคใต้ฝั่งอันดามันมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดกระบี่ตรังและสตูลอุณหภูมิต่ำสุด ยี่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามข่าวพยากรณ์อากาศของช่องชาวบ้านตาดำๆมาตลอดนะคะ ขอให้มีความสุขในวันสุดท้ายของปีนี้ค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สวัสดีค่ะ